การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน หลักสูตรทวิศึกษาแนวใหม่ สาขาอาหารและโภชนาการ ของโรงเรียนบ้านห้วยไร่สามัคคี สอดคล้องกับหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ พุทธศักราช 2567 ประเภทวิชาอุตสาหกรรมอาหาร กลุ่มอาชีพการประกอบและบริการอาหาร สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ โดยมีขอบเขตสาขาวิชาที่จัดอยู่ในสาขาวิชาชีพผู้ประกอบอาหารไทยระดับคุณวุฒิวิชาชีพ 1-3 ผู้ประกอบอาหารในร้านอาหารระดับคุณวุฒิวิชาชีพ 1-3 โดยมีขอบเขตสาขาวิชา คือ ผู้ที่ศึกษาและปฏิบัติงานอาหารตามหลักสุขอนามัยและสุขลักษณะในร้านอาหาร ทักษะในการปฏิบัติงานประกอบอาหารไทย ขนมไทย อาหารเพื่อการจัดเลี้ยง อาหารนานาชาติ เบเกอรี่ ประกอบอาหารตามตำรับ ออกแบบจัดตกแต่งอาหาร การถนอมและแปรรูปอาหาร การพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารตามกระบวนการและหลักโภชนาการ การเป็นผู้ประกอบการประกอบธุรกิจบริการอาหาร สามารถแก้ปัญหาพื้นฐานภายใต้การควบคุมดูแลความปลอดภัยของการปฏิบัติงาน ควบคุมคุณภาพและมาตรฐานอาหาร บริหารจัดการวัตถุดิบและเครื่องมืออุปกรณ์ตามหลักและกระบวนการ บุคคลที่ประกอบอาชีพในสาขาวิชานี้ทำงานเกี่ยวกับการประกอบอาหารในร้านอาหาร ประกอบอาหารในสถานประกอบการ ต้องมีทักษะในการประกอบอาหารและบริการ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคและผู้รับบริการ ดังนั้น ผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรทวิศึกษาแนวใหม่ ประเภทวิชาอุตสาหกรรมอาหาร สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ สามารถประกอบอาชีพในตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาชีพ ดังนี้ อาชีพผู้ประกอบอาหารไทย อาชีพผู้ประกอบอาหารในร้านอาหาร อาชีพนักโภชนาการ อาชีพผู้ประกอบการร้านอาหาร และอาชีพนักตกแต่งศิลปะบนจานอาหาร เป็นต้น